คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะไปสนุกกับคิดสนุกแล้วค่ะ วันนี้พี่นุ่นจะชวนเด็กๆมาสนุกกับช่วง คิดสนุกกับภาษาไทยค่ะ เกมในวันนี้นะคะก็คือเกมคำไทยอะไรเอ่ย พี่นุ่นจะมีภาพให้เด็กๆดูค่ะ และเด็กๆจะต้องตอบให้ได้ว่า ภาพนั้นรวมกันได้คำใหม่คือคำว่าอะไร และแน่นอนวันนี้พี่นุ่นมีสมาชิกคิดสนุกคนเก่งที่มาเล่นเกมกับพี่นุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา สันธนกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องซินเวียค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชีน เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งเก้าเก้าห้าครับ
สวัสดีค่ะ น้องปุณค่ะ เด็กหญิงณัฐชนกขจิต หมายเลขคิดสนุก หนึ่งสี่เก้า ค่ะ
ได้ยินเสียงพี่นุ่นชัดไหมคะ
ได้ยินเสียงพี่นุ่นชัดครับ
ค่ะค่ะ
แล้วพร้อมที่จะเล่นเกมไปกับพี่นุ่นหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วให้ส่งเสียงเฮ่ดังๆหนึ่งที่ เฮ่
เฮ้
เฮ่ เฮ่
เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้
โอเค ดีมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า เรามาเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลย ภาพแรกที่เราเห็นนะคะเด็กๆ เป็นอิริยาบถที่เราทำกันทุกวัน ส่วนภาพที่สองนะคะเด็กๆ เป็นลูกของมะพร้าวค่ะ ที่แห้งจนเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดินกะลาครับ
เดินกะลา
และเดินกะลาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เด็กๆคะ เดินกะลาเป็นการละเล่นไทยที่ใช้กะลามะพร้าวผ่าแบ่งออกเป็นสองซี่ เจาะรูตรงกลาง ร้อยเชือกผูกให้แน่น จากนั้นก็เดินบนกะลาค่ะ เวลาเดินใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ หนีบเชือกเอาไว้แล้วเดินค่ะ และนอกจากนี้นะพี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่าเดินค่ะ เดินเป็นคำกริยาที่มีความหมายว่าก้าวไปข้างหน้าหรือข้างหลังโดยสลับเท้ากันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนที่ไป คำนี้เป็นคำยืมค่ะ มาจากภาษาเขมรนั่นเอง เล่นเกมรอบแรกจบไปแล้วพอที่จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเกมในวันนี้คือหมวดการละเล่นไทยนั่นเองค่ะพี่นุ่นว่าอย่ารอช้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมในรอบที่สองด้วยกันเลย ภาพแรกคือสัตว์เลื้อยคลานที่มีลิ้นสองแฉกมีเสียง ด้วยนะ ภาพที่สองคือเด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะเอาไอศครีมเข้าปากเด็กๆจะถอดเป็นคำว่าอะไรนะ และภาพสุดท้ายเด็กๆของพี่นุ่นสังเกตที่ลูกศรชี้สิคะ เขาเรียกว่าอะไร
งูกินหางค่ะ
งูกินหางครับ
งูกินหางเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆงูกินหางนะคะเป็นการละเล่นไทยที่เลียนแบบการเคลื่อนไหวและธรรมชาติของงูโดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝั่งได้แก่ฝั่งแม่งูที่ปกป้องลูกงูและฝั่งพ่องูที่จะต้องจับลูกงูให้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่ากินค่ะกินนอกจากจะเป็นคำกริยาที่มีความหมายว่าเคี้ยวกลืนแล้วยังมีความหมายว่าเปลืองอีกด้วยนะคะอย่างเช่น กินแรง กินเวลากินเงินเป็นต้นค่ะเด็กๆรู้จักกับการละเล่นงูกินหางและได้รู้ความหมายของคำว่ากินกันไปแล้วต่อไปพี่นุ่นจะชวนเด็กๆไปสนุกกันต่อกับเกมคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สาม ไปสนุกด้วยกันเลยค่ะ ว้าวภาพแรกคือภาพสัตว์ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะเด็กๆชอบกินแครอทส่วนภาพที่สองเป็นภาพอวัยวะส่วนล่างของเราแต่แต่แต่มีข้างเดียวเอ๊เด็กๆจะตอบกันได้ไหมนะ
ต่ายขาเดียวเดียวค่ะ
กระต่ายขาเดียว
และกระต่ายขาเดียวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมากๆเลยกระต่ายขาเดียวเป็นการละเล่นไทยที่ผู้เล่นจะต้องยืนขาเดียวกระโดดไล่จับเพื่อนๆถ้าเด็กๆทางบ้านที่ยังไม่เคยเล่นการละเล่นนี้ลองไปเล่นกันดูนะคะรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนและนอกจากนี้คำว่ากระต่ายขาเดียวยังเป็นสำนวนไทยด้วยนะมีความหมายว่ายืนกรานไม่ยอมรับยืนยันคำพูดเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ กระต่ายขาเดียวนอกจากจะเป็นการละเล่นไทยแล้วยังเป็นสำนวนไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆเอว่าแต่คำไทยอะไรเอ่ยในรอบต่อไปจะเป็นสำนวนไทยด้วยหรือเปล่านะ อย่ารอช้าค่ะไปเล่นเกมด้วยกันเลย ว้าวภาพแรกกับภาพที่สองคือภาพเดียวกันเลยค่ะเด็กๆสังเกตรูปร่างของทั้งสองภาพนี้สิคะว่ามีรูปร่างแบบไหน และภาพสุดท้ายเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่เรากินกันทุกวัน เด็กๆทางบ้านคะพอที่จะรู้คำตอบหรือยังเดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม
ลีข้าวสารค่ะ
ข้าวสาร
รีรีข้าวสารเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เก่งมากๆเลยรีรีข้าวสารเป็นการละเล่นไทยที่ผู้เล่นจะยืนหันหน้าเข้าหากันโน้มตัวประสานมือเป็นซุ้มส่วนผู้เล่นคนอื่นจะเกาะเอวกันลอดซุ้มพร้อมกับร้องเพลงค่ะ พี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่าข้าวสารค่ะเด็กๆข้าวมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลเป็นคำที่เขียนสะกดตรงตามมาตราใช้วอแหวนสะกด ส่วนคำว่าสารมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลแต่คำว่าสารนั้นเขียนสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะเพราะว่ามีตัวสะกดเป็นรอเรือนั่นเองค่ะเด็กๆอย่างที่พี่นุ่นเคยย้ำบ่อยๆเลยนะคะเด็กๆว่าเราจะต้องสะกดให้ถูกไม่อย่างนั้นเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนไปเลยทันทีค่ะว่าแต่วันนี้เราเล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปถึงสี่คำเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
จำได้ค่ะ
มีคำอะไรบ้างคะ
เดินกะลาค่ะ งูกินหางค่ะ กระต่ายขาเดียวครับ
และคำสุดท้ายก็คือคำว่ารีรีข้าวสารนั่นเองวันนี้เล่นเกมกับพี่นุ่นสนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกค่ะ
งั้นไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นเกมนี้ด้วยกันใหม่นะคะเด็ก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
เด็กๆทางบ้านคะตอนนี้ก็ถึงช่วงสมาชิกคิดสนุกประจำวันแล้วค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าเขาคือใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนวิการบุญล้ำ ชื่อเล่นชื่อเนฟ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข สิบสอง ค่ะ หนังสือเล่มโปรดของเนฟคือ Dog Diary ค่ะ เล่มนี้เกี่ยวกับไดอารี่ของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่านิกกี้ ความสนุกของเล่มนี้ก็คือ ตอนที่เธอไปขอคุณแม่ซื้อโทรศัพท์ เธอให้เหตุผลว่าโทรศัพท์เนี่ยสำคัญรองอันดับที่สองจากออกซิเจนที่เราใช้หายใจเลยค่ะ ถือว่าตอนที่นิกกี้กับน้องสาวของเธอ รอนางฟ้า รอนานมากๆเลยค่ะ จนนิกกี้ง่วงและหลับไปเลยค่ะ อ่านเล่มนี้แล้วทำให้เนฟอยากเขียนไดอารี่เลยค่ะ และนี่คือหนังสือเล่มโปรดของเนฟ แล้วหนังสือเล่มโปรดของเพื่อนๆคืออะไรคะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกในวันนี้มากๆเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องหนังสือเล่มโปรดให้กับพี่นุ่นและเพื่อนๆทางบ้านได้ฟังกันแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่ความสนุกยังไม่จบไปนะคะพวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่วันนี้พี่นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย